สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายก็มีบอนสวยๆมาฝากอีกแล้วนะคะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์นะคะที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ฝ้ายจัดส่งให้วันจันทร์นะคะ จันทร์ที่จะถึงนี้เลยนะคะสำหรับค่าจัดส่งนะท่านผู้ชมอยู่ที่ ห้าสิบ บาทเหมาๆนะคะ มีปลายทางทั่วประเทศนะคะ วันนี้มีบอนสวยๆมาฝากท่านผู้ชมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีละต้นกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเปิดที่เกาะเกร็ดต้นนี้กันเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นต้นที่ด่างมากๆเลยนะคะ วันนี้กล้องก็จะ <laughs> นี่ค่ะจะโฟกัสแต่แบบ ที่ต้นไปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ทดลองนะคะ ทดลองเนาะนี่ค่ะ แสงอาจจะอันนี้หน่อยนะคะท่านผู้ชม แต่สวยสวยนะคะอ่ะเกาะเกร็ดต้นนี้นะคะ กระถางใหญ่แล้วนะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะ เกาะเกร็ดนะคะ ต้นนี้มีต้นเดียวนะคะ แล้วก็มีเพื่อนเขาอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้เนาะ ต้นนี้นะคะ ด่างสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าด่างเยอะมากๆเลยนะคะ เยอะเยอะเกินปุยมุ้ยนะคะ ต้นนี้นะคะเอาไปที่ สองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมเกาะเกร็ดนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะท่านผู้ชมค่ะเบอร์ที่โทรได้นะคะ คือเบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ แต่ถ้าเบอร์ที่ add ไลน์ได้คือ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะ เกาะเกร็ดนะคะสองร้อยบาทนะคะ แต่ต้นนี้นะคะก็จะเป็นความด่างที่พอดีนะคะ นี่ค่ะต้นนี้ก็จะด่างพอดีพอดีหน่อยนะ ต้นนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมต้นนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท สวยทั้งคู่นะท่านผู้ชมนี่ค่ะ สวยไหมคะวันนี้ฝ้ายเปลี่ยนแบบกล้องกล้องอีกกล้องหนึ่งนะคะท่านผู้ชม อ่ะอันนี้นะคะคืออสงไขยนะคะ หน้าชมพูชมพูนะคะ ไม่รู้ว่าแสงเป็นยังไงบ้างนะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จ้าไปเดี๋ยวก็ ปกตินะคะ บางทีก็ซีดไปเลยนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมลองชมก่อนนะคะ เนาะถ้าไม่ดียังไงเดี๋ยวฝ้ายก็จะอัดลงให้อีกนะคะ อันนี้อสงไขยนะคะ หน้าชมพูแบบนี้นะคะ มันมีทั้งหมดสามกระถางที่หมายถึงถ้าเป็นหน้าไซส์ใหญ่หน้าชมพูนะคะ แต่ไซส์เล็กก็มีมาแบ่งปันนะท่านผู้ชม ถ้าหน้าชมพูต้นนี้นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะท่านผู้ชม อ่าอันนี้อสงไขยกระถางที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ อสงไขยกระถางที่สองนะคะนี่ค่ะ ต้นนี้นะท่านผู้ชมมีลูกแล้วนะคะ มีลูกแล้วมีหน่อแล้วนะคะ หน้าก็ชมพูเหมือนกันเนาะนี่ค่ะ ต้นนี้เอาไปสองร้อยนะท่านผู้ชม สองร้อยนะคะ เนาะต้นนี้มีลูกแล้วสองร้อยบาท อ่ะต้นนี้นะคะก็หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาท สีชมพูจึ้งๆเลยค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะอ๋อลืมไปเลยค่ะค่าส่งห้าสิบบาทเหมาๆมีโปรนะคะซื้อครบห้าร้อยบาทส่งให้ฟรีเหมือนเดิมค่ะวันนี้แสงก็ จะเล่นยากหน่อยนะท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะคะวันนี้ฝ้ายก็ลองกล้องใหม่นะคะ เผื่อจะสวยเนาะ อ่ะใครอยากได้ต้นเล็กนะคะ นี่ค่ะ ต้นเล็กก็สวยนะท่านผู้ชม ต้นเล็กก็สวยนะคะนี่ค่ะ ฟอร์มนี้นะคะ เอาไปที่ต้นละเก้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะเก้าสิบบาทนะคะ ต้นละเก้าสิบบาทกระถางสามเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลย เดี๋ยวก็จะหน้าชมพูแบบที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะคะ เก้าสิบบาทนะคะต้นนี้เนาะ สวยทุกต้นเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้งามวงวานนะคะ งามวงวานกระถางใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มีสองกระถางนะท่านผู้ชม งามวงวานนะคะ ให้ไปที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ งามวงวานนะคะ มีสองกระถางนะคะ งามวงวานเนาะ นี่ค่ะ แสงใช้ได้หรือเปล่าฝ้ายไม่แน่ใจแต่ว่าเดี๋ยวลองดูนะท่านผู้ชมถ้าไม่ work เดี๋ยวฝ้ายลงให้ใหม่นะคะ ไม่ work ก็ลงใหม่นะคะ อันนี้น้ำเมืองนนท์ค่ะ น้ำเมืองนนท์กระถาง นี่สวยๆเลยนะคะ ด่างสวยๆเลย มีสามกระถางค่ะ อันนี้กระถางที่หนึ่งนะท่านผู้ชม กระถางที่หนึ่งนะคะ ด่างสวยๆเลยนะคะ เอาไปที่สองร้อยบาทค่ะ กระถางที่หนึ่ง สองร้อยบาท อ่ะ แล้วก็กระถางนี้ กระถางนี้ก็สองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาท หนึ่งกับสอง สองร้อยบาท กระถางสามนะคะ ก็สวยเหมือนกันนะคะ กระถางสามไฟให้ไปที่ร้อยแปดสิบบาทนะท่านผู้ชม ร้อยแปดสิบบาทนะคะ เดี๋ยววันนี้ท่านผู้ชมสนใจต้นไหนโทรมาหาฝ้ายได้เลยนะคะ ศิลานักปราชญ์นะคะ ศิลานักปราชญ์มีสองกระถางนะคะ อันนี้นะคะ สองร้อยบาทค่ะท่านผู้ชม ศิลานักปราชญ์สวยมากๆเลยนะคะ ดูหน้าเขาสะท้อนเลย อันนี้นะคะ สองร้อยบาทนะคะ แล้วต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ฝ้ายให้ไปที่ร้อยแปดสิบบาทนะคะ ร้อยแปดสิบบาทสวยเหมือนกันนะคะ สองร้อยกับร้อยแปดสิบเนาะ ใครสนใจนะคะมณีล้อมเพชรนะคะ ต้นนี้มีลูกแล้วท่านผู้ชมนี่ค่ะ ลูกเขานะคะ เนาะเอาไปผ่าทำจำนวนนะท่านผู้ชมมณีล้อมเพชรแผงนะคะ ต้นนี้นะคะ มีหน่อแล้วเรียบร้อยนะคะ ต้นนี้เอาไปที่สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทค่ะท่านผู้ชม สามร้อยบาทนะคะ อันนี้นางพญาเนาะนางพญานะคะ เป็นบอนที่ใครมีพรหมพิมานแล้วอัปสรแล้วนะคะ รัศมีเงินแล้ว รัตนสินแล้ว รัตนสินแผงแล้ว อันนี้นางพญานะคะ นางพญาเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีสองต้นค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่าต่อไปค่ะ อันนี้คือมหาชัยค่ะ มหาชัยต้นใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ท่านผู้ชม มหาชัยนะคะ ไฟก็ให้ไปที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ร้อยห้าสิบบาทซื้อครบห้าร้อยส่งให้ฟรีไปเลยค่ะนะคะ มหาชัยร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้มีอันนี้มาฝากค่ะ แต่ขอคนรับได้นะท่านผู้ชม เขาชื่อว่าหนุมานสืบมันคานะคะ เป็นไซส์ไซส์ตั้งแม่เลยนะคะ เพราะว่านี้สร้างหัวแล้วท่านผู้ชม ค่อนข้างที่จะโทรมหมายถึงว่าเห็นไหมคะ ใบมีตำหนิเขาสร้างหัวแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะเนี่ยนะคะ เอาไปทำจำนวนนะคะท่านผู้ชมค่ะ หนุมานสืบมันคาต้นใหญ่ๆตัวโตนี่นะคะ ใบใหญ่กว่าเนี่ยค่ะ ขอคนรับได้นะคะ พอน้องมีสองใบเนาะ ถ้าเป็นต้นเล็กๆ baby baby ฝ้ายก็จะขายอยู่ที่ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะ อันนี้เป็นไซส์ตั้งแม่เลยนะคะ คือมีหัวแล้วแหละท่านผู้ชมนะคะ อ่ะเอาไปขยายพันธุ์ดูนะคะ สวยมาก ถ้าแบบว่าออกใบใหม่เนี่ยเขาจะสีชมพูสดมากๆเลยนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ ต้นนี้เอาไปที่ สามร้อยแปดสิบ บาทท่านผู้ชมค่ะ หนุมานสืบมันคาค่ะ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ขอคนรับได้นะคะ ในความที่เขาแบบหน่อไม้มีหัวก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม ร้อย เอ้ย สามร้อยแปดสิบ บาทเนาะ อสงไขยก็สวยนะท่านผู้ชมกระถางเล็กเนี่ย เก้าสิบ บาทนะคะ เก้าสิบ บาทนะท่านผู้ชมนี่ค่ะ เดี๋ยวโตมาก็จะเอาไปอัพกระถางหน้าก็จะเหมือนชมพูทางโซนนู้นนะคะ อ่ะ อันนี้ค่ะ หนุมาน ประสานกายค่ะ กระถางสาม เอาไปอัพกระถาง โอ้ยพอสีโดนน้ำแบบนี้สดมากท่านผู้ชม นี่ค่ะ หนุมานประสานกายนะคะ กระถางสาม เอาไปอัพกระถางนะท่านผู้ชม วันนี้ให้พิเศษเลยนะคะ พิเศษสำหรับคลิปวันเสาร์วันนี้นะคะ เอาไปที่ต้นละ อยู่ในกระถางสามนะ ลูกค้าไปเปลี่ยนกระถางนะคะ วันนี้ให้พิเศษจริงๆนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะท่านผู้ชม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับหนุมานประสานกายนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะสำหรับหนุมานประสานกายค่ะท่านผู้ชมค่ะ มากันที่ยอดมงกุฎนะคะ ยอดมงกุฎกระถางสาม เอาไปเปลี่ยนกระถาง ต้นละ แปดสิบบาทค่ะ แปดสิบบาทนะคะ ตัดภาพกันมาที่สีเลือกงามค่ะท่านผู้ชม สีเลือกงามนะคะ เป็นบอนนี่ค่ะ กระถางใหญ่แล้วนะท่านผู้ชม เนาะเอาไปเลี้ยงดูนะคะ ไฟเปิดให้เท่าเดิมที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ เนาะจะมีลูกค้าที่เคยซื้อไปแล้วนะคะ ไฟก็เปิดราคานี้ให้นะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะท่านผู้ชมมีสองกระถางนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะ สวยจริงๆนะคะ ต้นนี้ก็สวยไม่แพ้กันค่ะ เขาชื่อว่านายทองหมิ่นค่ะ นายทองหมิ่นกระถางสามพร้อมอัพกระถางนะคะ พร้อมพุ่งพวดนะคะ เอาไปอัพกระถางแบบนั้นนะท่านผู้ชม พุ่งพวดนะคะ กัดสีสวยๆบอนเก่านะท่านผู้ชมค่ะ ไฟให้ไปที่ต้นละหกสิบบาทนะคะ หกสิบบาทสำหรับนายทองหมิ่นนะคะ ชอบต้นไหนโทรหาฝ้ายได้เลย แอดไลน์มาได้เลยนะคะ อันนี้คุณหญิงทองม้วนนะคะ จะม้วนไปไหนใช่ไหมคะ สีชมพูหวานแหววเลยค่ะ ชื่อก็ไพเราะ หน้าตานะคะ ก็สมควรนะคะ ที่เขาจะชื่อคุณหญิงทองม้วนนะคะท่านผู้ชม นอกจากใบจะม้วนแล้วก็ยังสียังหวานอีกด้วยนะคะ อันนี้ฝ้ายให้ที่ต้นละเจ็ดสิบบาทเนาะ คุณหญิงทองม้วนนะคะ ต้นละเจ็ดสิบบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ อ่ามาที่ต้นนี้ค่ะเขาจะคล้ายๆเพชรเจ็ดสีนะคะแต่ว่าคนละอันนะเขาชื่อมณีรุ่งแสงค่ะ เห็นไหมคะฟอร์มเขาจะคล้ายๆเพชรเจ็ดสีแต่ใบเขาจะกัดจุดแบบนี้ค่ะ เนาะมันจะค่อนข้างที่จะกระจายกว่าเนาะอันนั้นมันจะเป็นเม็ดกว่า มณีรุ่งแสงนะคะไฟให้ไปที่อันนี้กระถางสามนะท่านผู้ชมเอาไปอัพกระถางนะคะพอล้นแล้วนะคะมณีรุ่งแสงนะไฟให้ไปที่ต้นละ ร้อยยี่สิบบาทนะคะร้อยยี่สิบบาท ร้อยยี่สิบบาทมีสองกระถางนะจ๊ะ ร้อยยี่สิบบาทมีสองกระถางกระถางนี้นะคะให้ไปที่ร้อยเดียวพอนะคะเพราะว่า เนาะด่างน้อยกว่าคนอื่นเอาไปร้อยเดียวนะจ๊ะขายตามตามเห็นเลยเนาะ อ่ะต่อมาค่ะกระบี่นายร้อยนะคะกระบี่นายร้อยนะคะไฟให้ไปที่เก้าสิบบาทนะคะ เก้าสิบบาทนะคะต้นนี้เนาะแต่ว่าต้นนี้นะท่านผู้ชม ต้นนี้ก็เก้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็เก้าสิบบาท ต้นนี้มีลูกแล้วเอาไปร้อยหนึ่งนะท่านผู้ชมต้นนี้มีลูกแล้วมีเบบีน้อยๆแล้วนะคะกระบี่นายร้อยหนึ่งร้อยบาทเนาะ อ่ะอันนี้ชื่อว่าน้องขุมทองนะคะขุมทองไซส์ใหญ่เลยนะท่านผู้ชมค่ะหน้ากัดแบบชมพูแดงๆแป๊ดๆเลยนะท่านผู้ชมค่ะ ขุมทองนะคะนี่ค่ะ นี่ท่านผู้ชมขุมทองนะคะ น้องน้องอยู่ในแบบต้นใหญ่ๆเลยค่ะ ขุมทองนะคะเอาไปที่ต้นละ ร้อย ยี่สิบเก้าบาทค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทท่านผู้ชมอันนี้เจ้าพระยานาหมื่นนะคะ นี่ค่ะ เจ้าพระยานาหมื่นท่านผู้ชมค่ะก็คือมันเป็นอสงไขยมันมันไม่ป้ายนะคะถ้าเป็นอสงไขยจะเป็นป้ายแบบนี้ใช่ไหมคะเก้าสิบอันนั้นเก้าสิบเจ้าพระยานาหมื่นนะฝ้ายให้ที่ต้นละหกสิบนะคะใครชอบความชมพูของเขานะคะหกสิบบาทท่านผู้ชม มันมีสองต้นเนาะต้นนี้จะแบบเห็นไหมคะ ขาวๆหน่อยนะคะต้นละหกสิบบาทเดี๋ยวเราไปดูในตู้กันนะคะท่านผู้ชมค่ะเหลือต้นอะไรบ้างเนาะวันนี้ค่อนข้างที่จะ ไม้สวยๆนะคะแล้วก็มีไม้เก่าๆอยู่ด้วยนะคะ มาตู้นี้กันบ้างนะคะที่อยากจะนำเสนอเลยก็มีหลายต้นเลยนะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ชื่อเทพอักษรานะคะบอนกาบมีแข้งนะคะ ด่างๆแบบนี้เลยนะคะเก้าสิบเก้าบาทนะคะ อันนี้นะคะชื่อว่านารีบุรพาเจ็ดสิบบาทค่ะ นารีบุรพาเจ็ดสิบบาทป้ายชมพูสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชม ต้นนี้นะไม่รู้ว่าจะมีคนสนใจหรือเปล่าอ่ะ เขาเป็นเจ้าสาวไซส์แม่พันธุ์เลยค่ะ นี่ค่ะเพราะว่าเขามีลูกแล้วนะคะ มีลูกแล้วเอาไปทำจำนวนนะคะนี่ค่ะต้นโตๆเลยนะคะต้นนี้เอาไปที่สี่ร้อยบาทนะท่านผู้ชมสี่ร้อยบาทนะคะสำหรับเจ้าสาวไซส์ตั้งแม่แบบนี้นะคะเนี่ยมีหน่อแล้วนะคะแม่พันธุ์เลยแหละท่านผู้ชม อ่าเท้ารำไพนะคะเจ็ดสิบบาทเนาะเท้ารำไพเจ็ดสิบบาท มหาเศรษฐีเจ็ดสิบบาทนะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็มีต้นนี้ค่ะ พรเจ้าสัว ร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้จะเป็นเรนูนครนะคะ ไซส์ตั้งแม่มีหน่อแล้วนะคะ มีหน่อแล้วค่ะ มีสองกระถาง ต้นนี้สามหน่อในกระถาง เอาไปสองร้อยห้าสิบนะคะ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกัน มีหน่อเหมือนกันนะคะ สองหน่อนะคะ แต่จะด่างเยอะกว่าหน่อย สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ อันนี้ชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีปนะ ต้นละร้อยยี่สิบบาทค่ะท่านผู้ชม ไซส์ ไซส์โตเลยนะคะ เอาไปปลูกดูนะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ชมพูทวีปนะคะ นี่ค่ะ ร้อยยี่สิบบาทนะคะ ชมพูทวีปเนาะ อ่ะ ถ้าเป็นอสงไขยฟอร์มนี้นะคะ อ่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ต้นโตๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เลือกหน้าได้นะคะ จะเอาหน้าชมพูแบบนู้นหรือจะเอาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ วันนี้ฝ้ายให้ไปที่ร้อยห้าสิบบาทละกันค่ะท่านผู้ชม ร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีประมาณ สามสี่ กระถางนะคะ อันนี้ชื่อว่า อืม ลืมอีกแล้ว <laughs> ต้นละเก้าสิบเก้าบาทนะคะ อะไรนะ ฝ้ายก็ลืมกระทันหันเลยนะคะท่านผู้ชม อ่ะ อันนี้เทพเทวาป้ายนะคะ เทพเทวาป้ายให้ไปเก้าสิบเก้านะคะ เหลือต้นเดียวนะคะ อันนี้รัตนสินแผงนะคะ แผงออกมาป้ายเงินเงินเลยท่านผู้ชม เจ็ดสิบบาทนะคะ ทศกัณฐ์มีต้นเดียวนะคะ สี่สิบบาท ไก่อำพันนะคะ สามสิบบาทท่านผู้ชม พรเจ้าสัวนะคะ เก้าสิบเก้าบาท เท้าหิรันพนาศูนย์ ห้าสิบบาทนะคะ นางรากสดเทวี เจ็ดสิบบาทนะคะ โชคล่ำซำค่ะ เก้าสิบเก้าบาทนะคะ ตะวันชิงภพต้นใหญ่ค่ะ เจ็ดสิบบาทค่ะ ใหญ่โตมโหมากนะคะ มโหฬารเนาะ อันนี้เทพเทวฤทธิ์นะคะ ร้อยห้าสิบเก้าบาทต้นใหญ่ท่านผู้ชมค่ะ เนี่ยสีเลือกงามนะ อันนี้ไม้จอมค่ะ เพิ่งโผล่ขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ รัศมีเงินค่ะ รัศมีเงินเนาะ ร้อยสี่สิบบาทค่ะท่านผู้ชม รัศมีเงินเหลือสองกระถางสุดท้ายนะคะ โอเค เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูน้องชัยชนบ้างนะคะ อ๋อ ก่อนจะไปดูชัยชนมาทางด้านหลังก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้หลวงตาเมืองนะคะ แต่ว่าด่างน้อยแต่ด่างนะนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ สะกิดด่างเปิดด่างเนาะ เอาไปร้อยเดียวพอค่ะ มีต้นเดียวนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ รัตนสินแผงต้นนี้กระถางใหญ่นะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะท่านผู้ชม เทพสายรุ้งแผงนะคะ ด่างเนาะ เอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้ชื่อว่าสุดปรารถนา สามสิบบาทค่ะท่านผู้ชม สุดปรารถนา สามสิบบาท ไก่ตัวงาม สามสิบบาทนะคะ นพเก้าฟอร์มนี้นะคะ นพเก้าแบบนี้ ห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชม นพเก้าแบบนี้ ห้าสิบบาท อันนี้หนุมานเข้าเฝ้าค่ะ มีหนึ่งกระถางต้นละแปดสิบบาทนะคะ โอ้ my god อันนี้คือประสานกายต้นใหญ่ สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้นพเก้าค่ะท่านผู้ชม เป็นฟอร์มกระถางละสองต้น ต้นละร้อยแปดสิบนะคะ เนี่ยค่ะ ใหญ่มากท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ เป็นสองต้นในกระถาง นี่นะคะ ลูกค้าสวยมากนะคะ ไปตั้งแม่ได้เลย ร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะ ฝั่งนี้ก็มีแต่บอน เอ่อ ปลาบู่ค่ะ ปลาบู่ยังมีอยู่นะ สามสิบเก้าบาทนะคะ สำหรับปลาบู่นะท่านผู้ชม ปลาบู่ยังมีอยู่เหมือนเดิม สามสิบเก้าบาทนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูตู้อื่นนะคะ นี่ค่ะสำหรับชายชนนะคะท่านผู้ชมไซส์เอาไปตั้งแม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาแดงโหดเหมือนไปโกรธใครมานะคะ แดงโหดเหมือนไปโกรธใครมานะท่านผู้ชมคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ เนาะนี่ค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้มีโปรให้สำหรับชายชน เอ ไม่เป็นไรดีกว่านะคะเนาะ <laughs> เพราะว่าอันนี้ไฟโปรซื้อครบห้าร้อยส่งฟรีไปแล้วเนาะ อ่ะต้นละร้อยแปดสิบนะคะ สวยจริงๆนะท่านผู้ชมค่ะ ต้นโตๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นละร้อยแปดสิบบาทนะคะ แดงโหดเหมือนไปโกรธใครมานะคะ ถ้าใครสนใจก็ โทรมาหาไฟได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไฟจบคลิปไปเท่านี้ละกันนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ